ทวีปยุโรป
ค่ะ ทวีปยุโรปนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นทวีปที่มีความก้าวหน้าที่สุดทวีปหนึ่งของโลกเลยค่ะ ในด้านวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา งานสำคัญสำคัญที่มีค่าด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ส่วนใหญ่ก็ได้รับการสร้างสรรค์มาจากทวีปนี้นี่เองค่ะ ทวีปยุโรปนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 10,180,000 ตารางกิโลเมตรค่ะ อยู่อันดับที่ 6 ของโลก เป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ และส่วนใหญ่อยู่ในซีกโลกตะวันออกค่ะ
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ในช่วงแรกเราสามารถแบ่งการเกิดทวีปยุโรปได้จากการวิวัฒนาการของมนุษย์เรานี่เองค่ะ ยุค 1.8 ล้านปีก่อน มนุษย์คนแรกได้เดินทางจากแอฟริกามายังยุโรป ต่อมาไม่นานนะคะ ก็ได้มีชาวโฮโมเซเปียน ได้พัฒนาวัฒนธรรมในยุโรปตอนกลางและยุโรปตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ยุคศตวรรษที่ 27 ก่อนคริสตกาลได้มีอารยธรรมไมนวนเกิดขึ้น พวกไมนวนนะคะ ได้มีระบบการปกครอง และมีการสร้างพระราชวังที่มีความสวยงามและประณีตขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ยุคโบราณคลาสสิกนะคะ ยุคนี้นะคะ มนุษย์ได้มีการพัฒนาจนก่อตัวสังคมที่มีการเรียนรู้ซึ่งอุดมไปด้วยวิทยาการศิลปะและสังคมวิทยาค่ะ ประมาณ 700 ปีก่อนคริสตกาลอารยธรรมกรีกได้เริ่มต้นขึ้น มีนักคิดสำคัญเกิดขึ้น มากมายและได้เผยแพร่อารยธรรมของกรีกไปยังแผ่นดินอื่นๆ ช่วงศตวรรษที่ 100 ก่อนคริสตกาลอาณาจักรโรมันได้รุ่งเรืองขึ้น และต่อมามีประสบปัญหากับสงครามกลางเมืองค่ะ
คริสตศักราชที่ 1914 ประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรปยังคงเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆ และได้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น กองทัพรัสเซียได้รับความพ่ายแพ้ และได้มีการจัดตั้งสหภาพโซเวียตขึ้นค่ะ ในคริสตศักราชที่ 1939 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เริ่มสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ส่งผลให้คนยิวในโปแลนด์ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ และคริสตศักราชที่ 1946 ถึง 1993 เกิดความตึงเครียดระหว่างนานาประเทศขึ้นภายใต้สงครามเย็น ไม่ปรากฏการสู้รบกันเหมือนสงครามที่ผ่านมา ในทางกลับกันได้ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางการเมือง และสงครามเงียบขึ้นค่ะ
ทวีปยุโรปยุคกลาง ในช่วงยุคกลางของยุโรปเต็มไปด้วยความขัดแย้งและสงครามระหว่างชาติในยุโรปด้วยกันค่ะ รวมไปถึงยุคมืดของทวีปยุโรปด้วย ในคริสตศักราชที่ 500 ขณะที่ทวีปยุโรปเกือบได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ ในช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นยุคมืดที่ทำให้วัฒนธรรมและเศรษฐกิจเสื่อมโทรมลงค่ะ และในคริสตศักราชที่ 1054 ความแตกแยกระหว่างฝ่ายตะวันตกและตะวันออกได้ก่อตัวขึ้น ต่อมาคริสตศักราชที่ 1300 ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทวีปได้ค่อยๆคลายตัวลง แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ก็คือกามโรคทำให้ประชากรยุโรปเสียชีวิตไปจำนวนมาก ยุคยุโรปใหม่ช่วงต้น ทวีปยุโรปก็เข้าสู่ยุคแห่งการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งนับเป็นการเริ่มต้นสู่ยุโรปสมัยใหม่ค่ะ
การปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนานั้นก็ต้องเท้าความไปยังคริสตศตวรรษที่ 15 ซึ่งในสมัยนั้น คริสตจักรซึ่งนำโดยพระสันตะปาปา มีอำนาจมากที่สุดต่อสังคมยุโรป ซึ่งคริสตศาสนานั้นก็เริ่มมีความเสื่อมเสียมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 13 แล้วในสมัยนั้น โป๊ปลีโอที่ 10 เป็นพระสันตะปาปาที่ทำให้ศาสนาจักรเสื่อมเสียอย่างมาก โดยมีความสนใจทางด้านทางโลกมากกว่าทางศาสนา มีการใช้ชีวิตอย่างหรูหราโอ่อ่า และต้องการเงินจำนวนมาก เพื่อไปซ่อมแซมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ โดยศาสนาจักรเสื่อมเสียถึงขนาดที่ต้องมีการขายใบไถ่บาปโดยบอกว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรผิดสิ่งใด เพียงซื้อใบไถ่บาปก็สามารถลบล้างความผิดนั้นได้ จนเมื่อบาทหลวงชาวเยอรมัน ผู้หนึ่งชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์ซึ่งเป็นผู้ที่ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลอย่างลึกซึ้งได้ไปแสวงบุญที่โรมก็ตกใจเป็นอย่างมาก กับความเสื่อมเสียทางศีลธรรมของพระสันตะปาปา และพวกบาทหลวงเขาจึงคิดต่อต้านอย่างรุนแรง โดยมาร์ตินลูเทอร์นั้นได้ทำการประท้วง โดยมีคำประกาศ 95 ข้อ ซึ่งมีเนื้อหาประณามการขายใบไถ่บาปของสมเด็จพระสันตะปาปา และมีการติดประกาศคำประท้วง 95 ข้อไว้ที่ประตูโบสถ์ในเมืองวิทนุ โดยผลของการติดคำประท้วงนั้นก็ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเป็นจำนวนมากในเยอรมันและได้ขยายตัวไปทั่วยุโรป แต่ก็ทำให้ศาสนาจักรและสมเด็จพระสันตะปาปาไม่พอใจเป็นอย่างมากทำให้ลูเทอร์ตัดขาดจากศาสนาหรือบัพพาชนียกรรม โดยพระสันตะปาปาและถูกตามล่าจนต้องคอยหลบหนีอยู่ตลอดเวลา แต่ในการขับไล่ครั้งนั้นก็ทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาขึ้น ซึ่งระหว่างหลบหนีลูเทอร์ได้แปลไบเบิลภาษาละตินเป็นภาษาเยอรมันทำให้ชาววาวคริสต์ที่ไม่รู้ภาษาละตินได้มีโอกาสศึกษาพระคัมภีร์ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องผ่านบาทหลวงหรือนักบวช ซึ่งมาร์ตินลูเทอร์ได้ก่อตั้งนิกายลูเทอแรน ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งนิกายโปรเตสแตนต์นั้นก็หมายถึงผู้ประท้วงนั่นเองการปฏิรูปศาสนาคริสต์นั้นเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไร โดยแต่เดิมนั้นนิกายโรมันคาทอลิกจะมีนักบุญและนักบวชให้การสอนและการเผยแพร่พระธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นภาษาละติน ให้ประชาชนเข้าใจ ฉะนั้นประชาชนต้องเรียนรู้คัมภีร์โดยผ่านนักบวชหรือนักบุญ เท่านั้นนักบวชและนักบุญจึงมีความสำคัญมาก แต่นิกายสโตนนั้นให้ความสำคัญกับพระคัมภีร์มากกว่านักบวช โดยผู้ศรัทธาสามารถศึกษาคัมภีร์เอง จึงไม่มีนักบวชมีแต่ผู้สอนภาษา ศาสนาเรียกว่าศาสนาจารย์ ซึ่งนิกายโปรเตสแตนต์นั้นก็มีความเชื่อว่าผู้ศรัทธาสามารถติดต่อกับพระเจ้าโดยตรงได้จากการศึกษาพระคัมภีร์ และปฏิบัติตามคำสอน โดยนิกายโปรเตสแตนต์นั้นก็มีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพียงสองพิธีตัดจากเจ็ดพิธี คือพิธีศีลล้างบาป และศีลมหาสนิท โดยผลงานของมาร์ติน ลูเทอร์นั้นก็ได้สร้างประโยชน์มหาศาลที่ทำให้ผู้ที่ไม่เข้าใจภาษาลาตินได้มีโอกาสเข้าใจแก่นแท้ของศาสนาได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้การปฏิรูปศาสนายังส่งผลให้เกิดนิกายอื่นๆ ขึ้นอีกมากมาย เช่น 1 นิกายคาลวินหรือคาแลง จอห์น คาลวิน ชาวฝรั่งเศส เป็นผู้ให้กำเนิดนิกายคาลวินในกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นิกายนี้จะเน้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิลเป็นหลัก 2 นิกายรีกันเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ได้ตั้งนิกายรีกันขึ้น เพราะหย่าร้างกับพระราชินีแคทรีนแห่งอารากอน เพื่ออภิเษกสมรสใหม่ แต่พระสันตะปาปาไม่ยอม ซึ่งนิราองค์นั้นกษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดของศาสนาจักรในอังกฤษ 3 กลุ่มเยซูอิต เป็นกลุ่มที่ต่อต้านการปฏิรูปศาสนาที่เรียกตัวเองว่าคณะเยซูอิต ซึ่งแปลว่าคณะแห่งพระเยซู เป็นคณะผู้ภักดีต่อพระสันตะปาปา ก่อตั้งโดยนักบุญอิกนาเชียสแห่งโลโยลา ผลกระทบจากการปฏิรูปศาสนานั้นก็ทำให้คริสตจักรแตกแยกออกเป็นสองนิกายอย่างชัดเจน คือโรมันคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์ อีกทั้งกษัตริย์และผู้ปกครองในหลายพื้นที่ก็เริ่มเป็นอิสระในการปกครองตนเองมากขึ้นจากคริสตจักร โดยเกิดสงครามที่มาจากความแตกแยกของสองนิกายนี้ สงครามที่สำคัญเลยก็คือสงคราม 30 ปี ในพื้นที่เยอรมัน ซึ่งสงครามครั้งนี้นำไปสู่การเกิดรัฐชาติสมัยใหม่นั่นเองค่ะ